สวัสดีครับผมนายศิรเศรษฐ์โสภาศรี นะครับผู้เข้าร่วมอบรมมาตรฐานวิชาชีพครูของครุสภา 9 มาตรฐานในหลักสูตรนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษานะครับ ครับวันนี้ผมจะมาขอแนะนำหนังสือ2เล่มนะครับที่เกี่ยวข้องกับ ความรู้และเป็นหนังสือที่น่าอ่านที่ผมสนใจนะครับหนังสือเล่มแรกนะครับเป็น หนังสือกับคอมพิวเตอร์นะครับเกี่ยวกับการ สร้างเว็บโฮสติ้งนะครับบริหารจัดการเว็บโฮสติ้ง และหนังสือเล่มที่2นะครับก็คือ สู่ทิศทางการบริหารการศึกษานะครับเกี่ยวข้องกับการศึกษามาดูเล่มแรกกันก่อนนะครับเล่มแรกนะครับถ้าใครคิดอยากจะเป็น แอดมินนะครับบริหารจัดการระบบด้วยตนเองนะครับ แล้วก็เป็นนักบริหารจัดการ เครือข่ายด้วยตนเองนะครับก็สามารถศึกษาหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเว็บโฮสติ้งคืออะไรเว็บโฮสติ้งก็คือเป็นแหล่งรวมของเว็บไซต์นะครับเป็นที่ฝากเว็บไซต์เป็นที่ให้บริการเว็บไซต์นะครับสำหรับผู้ที่อยากจะทำอาชีพเสริมโดยการเป็น แหล่งให้บริการวางไฟล์โฮสติ้งนะครับ ซึ่งหนังสือนี้นะครับก็จะเรียนรู้พื้นฐานของ Linux นะครับการกำหนดค่าเริ่มต้นการบริหารจัดการระบบการใช้งาน Linux นะครับ แล้วก็จะมี ไฟล์ตัวหนึ่งนะครับเป็น ไฟล์ plugin ตัวหนึ่งที่เข้าติดตั้งในระบบ Linux นะครับซึ่งจะเป็น ISP CP Omega นะครับซึ่งจะเป็นตัว บริหารจัดการระบบเครือข่ายทำให้สามารถเว็บ ทำให้เว็บของเรานะครับสามารถมีได้หลายโดเมนนะครับไม่ต้องไปแยก subdomain นะครับ ก็ หนังสือเล่มนี้นะครับเหมาะสำหรับ นักคอมพิวเตอร์ในองค์กรนะครับ ก็มีความสำคัญมากนะฮะหนังสือก็ มี หลายร้อยหน้านะก็มีประมาณ432หน้าซึ่งผมเรียกว่าเป็นคัมภีร์แล้วกันนะครับ น่าสนใจมากนะฮะ ส่วนมาดูหนังสือเล่มหนึ่งนะครับก็เกี่ยวข้องกับสู่ทิศทางใหม่การบริหารการศึกษานะครับ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ย จะบรรยายเกี่ยวข้องกับการบริหารการศึกษาแทบทั้งสิ้นถ้าคุณครูท่านไหนเนี่ยสนใจที่จะ สอบเป็นผู้บริหารในอนาคตข้างหน้านะครับสามารถที่จะอ่านเล่มนี้นะครับได้ ซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขียนโดย ดร.ชาญชัยอาจินสมาจารย์นะครับ นะ โดยสำนักพิมพ์ ก้าวใหม่ นะครับจำกัดบริษัทก้าวใหม่จำกัดนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับก็จะเกี่ยวข้องกับ การบริหารจัดการองค์กรนะครับในฐานะที่เราเป็นนักบริหารการศึกษานะครับองค์กรคืออะไรโรงเรียนในฐานะนิติบุคคลเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการบริหารแบบมีส่วนร่วมทางการศึกษา นะครับแบบมีส่วนร่วม นะครับจะเป็นอย่างไรเราสามารถจะจัดการองค์กรได้อย่างไร3นะครับเรื่องที่3ก็คือทฤษฎีภาวะผู้นำคุณลักษณะของภาวะผู้นำนะครับรูปแบบภาวะผู้นำแบบวีรบุรุษเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ผู้นำทีมโรงเรียนเป็นอย่างไร ในบทที่4นะครับการแก้ปัญหาการตัดสินใจในเมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นเราจะแก้ปัญหาขององค์กรเราได้อย่างไรในฐานะที่เราเป็นนักบริหารการศึกษานะครับ หัวข้อที่5ครับเรื่องของความเจริญงอกงามทางวิชาชีพและการพัฒนาครูในลักษณะของผู้บริหารของเรานะครับเราจำเป็นจะต้องพัฒนาครูนะครับ แล้วก็ จัดทำโครงการเพื่อส่งเสริมศักยภาพและพัฒนา ให้ครูเนี่ยมีการสอนที่โดดเด่นนะครับเรื่องที่6ครับการประเมินครูแล้วก็โปรแกรม การบริหารงานแล้วก็โรงเรียนนะครับเหล่านี้นะจะเกี่ยวข้องกับกรณีศึกษาการสุ่มตัวอย่างนะครับทำให้เราทราบว่าการบริหารจัดการนะครับโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยมีความสำคัญเป็นอย่างมากซึ่งปัจจุบันเนี่ยกระทรวงเราเนี่ยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับเยอะมากนะครับในการบริหารจัดการสถานศึกษาและจัดการองค์กร ซึ่ง หนังสือเล่มนี้ก็มีประโยชน์มากสำหรับคุณครูที่จะก้าวเข้าสู่นักบริหารการศึกษาหรือนักบริหารสถานศึกษานะครับ สำหรับวันนี้ผมขอ จบเพียงเท่านี้นะครับกับหนังสือ2เล่มที่คุณคู่ควรนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ขอบพระคุณมากครับ